มาเปลี่ยนความรู้ให้เป็นผลลัพธ์ด้วย หนังสือเล่มนี้กันครับ สวัสดีครับเซนเซแป๊ะเพจ Channel นะครับ สรุปให้วันนี้ก็จะมาต่อจาก episode ก่อนๆนะครับ ที่ผมมีพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านหนังสือให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการอ่านหนังสือที่ทำให้คุณอ่านได้จำนวนเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองไปฟังก็แวะไปฟัง2 episode แรกก่อนก็ได้ ทีนี้หลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินว่าความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดถูกต้องไหมครับ คือการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็ดีครับ มันดีกว่าการที่ไม่อ่านอยู่แล้วแน่นอนถูกต้องไหม แต่ว่าต่อให้คุณอ่านเยอะเท่าไหร่อ่ะก็จะมีคนบอกว่าอ่านไปเห็นต้องเยอะเลย แต่ไม่เห็นจะมีผลลัพธ์อะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่เห็นแต่ว่าจะดีขึ้นเลย ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะเอาหนังสือที่จริงๆมีแปลไทยแล้วนะครับ พอดีว่าผมน่าจะยกให้คนอื่นไปแล้ว ก็เลยเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือของภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็ชื่อว่า The Power of Output เขียนโดยคุณคาบาสวะชิองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนแหละที่เขียนแล้วอ่านง่ายเข้าใจง่ายสนุกนะครับ เล่าให้ฟังก่อนว่าคุณคาบาสวะชิองเนี่ยครับเขาก็เป็น นักจิตแพทย์ ที่เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักเขียนดังด้วยนะครับ มีช่อง Channel ของตัวเอง ในญี่ปุ่นเนี่ยก็มีผู้ติดตามผมว่าน่าจะหลักแสนหรือว่าหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เจ้าหนังสือ The Power of Output จริงๆมีเป็นภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวเอาปกให้ดูจากในมือถือก่อนละกันนะฮะ ไป search มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ปกเขาก็จะประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่ The Power of Output นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปหาดูได้เนาะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก 300 กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คอนเซปต์ของอีเจ้าหนังสือ The Power of Output เนี่ยเขาก็จะพูดบอกว่า เฮ้ย มันมีความแตกต่างระหว่าง 3 อย่างนี้นะ อย่างที่ 1 ก็คือ input อย่างที่ 2 ก็คือ output อย่างที่ 3 ก็คือ outcome หรือเราจะเรียก ว่า results ก็ได้ครับ 3 อย่างนี้ต่างกันยังไง input เนี่ยก็มักจะได้จากความรู้ที่ผ่านการอ่าน แล้วก็การฟัง แน่นอนว่าพอจำได้ใช่ไหมครับว่า2 episode ที่แล้วที่พูดเอาไว้ เราก็จะพูดถึงเรื่องการอ่านแล้วก็การฟังเพื่อให้เราได้ข้อมูลเข้ามานั่นเอง แต่ว่ามันยังไม่ไปถึง outcome หรือว่าผลลัพธ์ที่เราอยากได้ครับ จนกว่าคุณจะมี output ถูกต้องไหม มันเหมือนคุณมีความรู้บางอย่าง แต่ว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนความรู้นั้นน่ะให้มันกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ ดังนั้น output ในที่นี้เนี่ยมันก็คือการเขียนหรือว่าการพูดนั่นเองทวนอีกทีนะครับ input คือการฟังแล้วก็การอ่านก็คือรับเข้ามา ในขณะที่ output ก็คือการเขียนหรือว่าการพูด หรือจะเป็นการ take action อย่างอื่นก็ได้ครับ ซึ่งนำมาสู่ results หรือว่า outcome ก็คือผลลัพธ์บางอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังพูดให้ทุกท่านฟังอยู่ ดังนั้นเนี่ย output ที่ผมได้ก็คือ1 episode ของ channel ผม อย่างนี้เป็นต้นพอเห็นภาพไหมครับ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณต้องการสร้างผลลัพธ์อะไรบางอย่าง คุณก็ต้องเริ่มจากการทำ output หนังสือเล่มนี้นะ ก็เลยพยายามพูดคอนเซปต์แบบนั้นอยู่ ทีนี้สิ่งที่ผมชอบมากๆ หนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่น่าจะปี 2017 นะครับ ตอนที่ผมไปเจอที่ญี่ปุ่นแล้วผมก็หยิบมาเลยนะ คือมันมีหลักการแล้วก็มีกฎ 3 ข้อนะที่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ กฎข้อที่ 1 ก่อนก็คือ เคยเป็นไหมอ่านหนังสือแล้วก็แป๊บๆก็ลืม คืออ่านไปเยอะมากเลยเนาะหนังสือ 500 หน้าผ่านไป 1 ปี เอ๊ะทำไมจำอะไรในหนังสือไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าเคยอ่านไปแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเป็นเหมือนผมสมัยก่อนหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยครับเราต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าสมองนะครับ มันมีเขาเรียกว่าความทรงจำระยะสั้นกับความทรงจำระยะยาว สมองเนี่ยจะพยายามไม่จดจำอะไรที่รู้สึกว่าไม่สำคัญ แล้วก็พยายามจะเคลียร์ทิ้งในทุกๆคืนที่เรานอนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะสมมุติว่าถ้าเกิดผมบอกว่าอ่ะตอนนี้ฟังอยู่ไม่ได้ว่าจะวันที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ถ้าผมบอกว่า 2 อาทิตย์ที่แล้ว มื้อเที่ยงทานอะไรไปผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะแบบนั่นสิเนาะแม้กระทั่งผมเองผมก็จำไม่ได้หรอกถูกไหมครับมันเป็นเรื่องปกติมากนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้สมองรู้สึกว่าข้อมูลนั้นมันสำคัญ ไม่แน่ใจว่าตามทันไหมนะซึ่งพอเราไม่ได้ทำให้มันสำคัญ มันก็จะลืมทิ้งไปโดยอัตโนมัติดังนั้นคีย์สำคัญกลับข้างกันกฎข้อที่1ก็เลยบอกว่าคุณอยากให้จำอะไรได้คุณอยากเอาไปใช้งานได้คุณจำเป็นจะต้องทำให้สมองรู้สึกสำคัญ คำถามถัดมาเลยนะครับแล้วทำยังไงให้สมองรู้สึกสำคัญ ก็เทคนิคง่ายๆแล้วก็เป็นกฎง่ายๆที่เขาใช้ก็คือพูดหรือทำสิ่งนั้น3 ครั้งใน2 สัปดาห์ทวนอีกครั้งนะครับพูดหรือทำสิ่งนั้น3 ครั้งใน2 สัปดาห์ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดผมอยากจะจำเนื้อหานี้ ให้ได้แม่นๆ ผมก็จำเป็นจะต้องเขียนถึงมัน1 ครั้งพูดถึงมัน1 ครั้งหรือหยิบเอาไปบอกต่อคนอื่นหรือไปสอนคนอื่นอีกสัก1 ครั้งจริงๆอาจจะรวมการอ่านและจดบันทึกด้วยก็ได้นะครับถ้าคุณทำอย่างนี้ได้สัก3 ครั้งในบริบทที่ต่างกันสถานการณ์ต่างกันเวลาต่างกัน ภายใน2 สัปดาห์3 ครั้งเป็นไปได้สูงมากว่าสมองจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งนั้นสำคัญ ผมนึกถึงการที่คุณเรียกชื่อก็ได้ถ้าคุณเรียกชื่อครั้งเดียว คุณก็จะนึกถึงเขาไม่ออกหรอกใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณเรียกเขาบ่อยๆคุณคนนั้นคุณคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดคุณพูดเกิน10 ครั้งใน2 สัปดาห์เป็นไปได้ว่าคุณจะจำชื่อคนคนนั้นได้แม่นกว่าและง่ายกว่า จริงไหม เมื่อเทียบกับคนที่เราไม่ได้พูดถึงเขานี่ก็คือกฎนะครับ3 ครั้งใน2 สัปดาห์จริงๆในหนังสือเปรียบเปยเอาไว้ด้วยว่าเวลา เราให้มันผ่านเข้ามาแล้วออกไป คล้ายๆกับลิ้นชักแคชเชียร์ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อครับก็คือเงินมันเข้ามา ใช่ไหมครับอยู่ในแคชเชียร์แป๊บนึงแล้วมันก็มีคนเอาออกไปอันนี้เขาเรียกความทรงจำระยะสั้นก็คือเงินมันหมุนเร็วมากความทรงจำก็หมุนเร็วมากเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะครับไม่ได้อยู่ในตู้เซฟแต่ถ้าเราพูดถึงสัก3ครั้งใน2สัปดาห์เงินก็จะกลายเป็นของมีค่าที่อยู่ข้างในความรู้หรือสิ่งที่เราต้องการก็จะถูกบันทึกอยู่ในเขาเรียกว่าคลังสินค้าของเราอะนะคลังตู้เซฟของเราพอเห็นภาพไหมครับอันนี้คือกฎข้อที่1กฎข้อที่2ครับก็คือ เขาให้เรา ออก output ทุกครั้งที่มี input อันนี้เป็นเรื่องที่ผมผิดพลาดมากๆเลยสมัยก่อนก็คือเรารู้สึกว่าเราจะต้องอ่านหนังสือให้ได้เยอะๆเราจะรู้สึกว่าเราจะต้องเก็บข้อมูลให้ได้เยอะๆใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมีความสุขยิ่งดองยิ่งดี <laughs> ยิ่งดองยิ่งดีอ่านไม่อ่านไม่รู้แหละใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วครับทุกครั้งที่คุณอ่านเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับคุณควรจะหาโอกาสในการเปลี่ยนสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไม่ว่าจะจากหนังสือคลิปวิดีโอให้กลายเป็น output บางอย่างครับแน่นอนว่าตอนนี้เราฟังอย่างเดียวถูกต้องไหมครับทุกท่านที่ดูผมอยู่ฟังอย่างเดียวแต่การเปลี่ยนเป็น output ง่ายกว่าที่คิดครับบอกแกเนี่ยฉันไปดูคลิปนี้มาดีมากเลยเขาพูดถึงเรื่องนี้1 2 3 4กด3ข้ออะไรก็ได้ครับไปเล่าให้เพื่อนฟังเพียงเท่านี้คุณก็มี input แล้วหรือถ้าเกิดคุณฟังอยู่แล้วอยู่ในบริบทที่คุณอยู่ในบ้านของคุณใช่ไหมคุณก็พิมพ์ตามไปด้วยหรือคุณจดบันทึกก็ได้เพียงเท่านี้ครับ input ก็จะกลายเป็น output แล้วโอเคไหมครับในหนังสือกฎข้อที่2ก็เลยบอกว่าโอเคพยายามทำ input ให้กลายเป็น output หรืออีกทีหนึ่งก็คือพยายามออก output ทุกครั้งที่มี input นั่นเอง ผมว่าอันเนี้ยดีนะลองเอาไปใช้ดูแล้วก็กฎข้อสุดท้ายครับกฎข้อที่3ครับผมเขาบอกว่าสัดส่วนสำคัญมาก3ต่อ7ทวนอีกทีนะครับสัดส่วนคือ3ต่อ7หลายคนจะคิดว่าinput 7 output 3ใช่ไหมไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วทุกๆครั้งที่คุณมี input 3คุณต้องออก output ให้ได้7ตอนแรกผมฟังก็แบบเฮ้ยมันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอแต่ลองนึกภาพดูว่าต่อให้เราเรียนทฤษฎีการว่ายน้ำทำข้อสอบนึกออกใช่ไหมครับคุณก็ไม่มีทางว่ายน้ำเป็นหรอกดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากพูดเก่ง คุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการพูดแต่คุณไม่ไปฝึกพูดคุณก็ไม่เก่งหรอกใช่ไหมในหนังสือก็เลยบอกว่าเวลาเรามี input สัก3ส่วน หรืออ่านหนังสือ3เล่มควรจะหาโอกาสพูดถึงหนังสือเล่มนั้นให้ได้สัก7ครั้ง3เล่มนั้นให้ได้สัก7ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนึกออกใช่ไหมครับหรือเขาบอกว่าบางทีไม่ต้องรอให้อ่านหนังสือจบก็ได้เอาแค่1บทนั้นมาขยี้มี10บทเอา3บทมาพูดถึงสัก7ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือพยายามให้สัดส่วนของ output เยอะกว่าสัดส่วนของ input นะทวนอีกทีนะครับมันเป็นสูตรที่เขาเรียกว่า3ต่อ7ก็เอากฎ3ข้อนี้ไปใช้ทวนอีกทีหนึ่งแล้วกันพยายามพูดถึงสัก3ครั้งหรือว่าออก output ให้ได้สัก3ครั้งใน2สัปดาห์สิ่งนั้นจะกลายเป็นความทรงจำและทำให้คุณออกผลลัพธ์ได้ดีขึ้นนะ2ก็คือ พยายาม ทำให้มี output ทุกครั้งที่มี input แล้วก็3นะครับก็คือทุกๆ input 3 ส่วนก็ไปออก output ให้ได้ 7 ส่วน จะถ้าเกิดนึกไม่ออกก็นึกถึงเวลาที่ใช้ก็ได้นะครับพยายามปรับเป็นสัดส่วนก็ได้อ่านหนังสือ30 นาทีก็70 นาทีไปลองเอาไปทำเป็นผลลัพธ์เพียงเท่านี้ครับมี output เยอะๆเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็มาเองนะทีนี้ข้อดีของการที่เราสามารถจะออก output ได้เยอะๆนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมี outcome หรือว่า result ตามมาถูกไหมยิ่งคุณอ่านยิ่งคุณ พูดยิ่งคุณเขียนถึงเท่าไหร่นะครับคุณก็จะยิ่งมีความทรงจำแล้วก็เดี๋ยวจะเกิดผลลัพธ์อาจจะเป็นงานประจำงานเสริมหรือผลลัพธ์ทางสุขภาพก็ได้นะครับจริงๆมีอันนึงที่ผมชอบมากเลยเขาเรียกว่าเป็นพีระมิดที่เกิดจากการวิจัยของNational Training Laboratories นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณเอาไปสอนคนอื่น แทนที่คุณจะอ่านเฉยๆนะ ภายใน2สัปดาห์ คุณจะจำแม่นขึ้นประมาณ 90% ครับแต่ความหมายคืออย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณฟังเฉยๆนะผ่านไป2อาทิตย์เหลือ 5% ครับสิ่งที่คุณฟังอย่างตอนนี้ถ้าเกิดทุกท่านฟังผมอยู่ผ่านไป2สัปดาห์สิ่งที่คุณฟังผมจะเหลือเพียงแค่ 5% เท่านั้นถ้าคุณฟังเฉยๆแต่ถ้าเกิดคุณจดไปด้วยมันก็จะเพิ่มอัตราความทรงจำไปด้วยนะครับแต่ 90% จะคงเหลืออยู่ถ้าภายใน2สัปดาห์นี้คุณเอาไปสอนต่อคุณเอาไปบอกต่อเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยน Input เป็น Output ที่มีประสิทธิภาพมากๆการจะเอาไปสอนคนอื่นต่อได้มันก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ถูกไหมครับแล้วก็มีการ take action อะไรบางอย่างไอ้ตารางไอ้สามเหลี่ยมพีระมิดอะไรที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับผมจำมันได้5ปีแล้วผมยังไม่ลืมเลยเพราะว่าเนี่ยผมเอาไปใช้ไปพูดตลอดเลยเวลาไปบรรยายที่ไหนก็ตามนะครับดังนั้นผมมีความเชื่อมั่นมากๆว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่มีประโยชน์กับคุณมากๆเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเผื่อว่าใครจะลองไปหาดูนะ หนังสือหน้าตาประมาณนี้นะครับสำนักพิมพ์แซนคล็อก วันนี้ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์นะครับไว้พบกันใน episode ถัดไปอ๋อประชาสัมพันธ์นิดนึงครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ Space Book ด้วยนะครับเร็วๆนี้จะมีหนังสือ ออกด้วยเช่นเดียวกันก็รอติดตามนะครับว่าจะเป็นหนังสือแนวไหนแต่เชื่อว่ามีประโยชน์ดีไม่แพ้หนังสือเล่มนี้เลยเช่นเดียวกันพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ